อร่อยยาย ยกนิ้วโป้ให้เลย โอ้ย แซ่บจริงๆ นะ ผมยังไม่เคยมากินเลยร้านของยายเนี่ย มากินดูเที่ยวแรกเลย รสชาติได้
อร่อยไหมร้านน่ะ
อร่อยยาย ยกนิ้วโป้ให้เลย โอ้ย แซ่บจริงๆ นะ ผมยังไม่เคยมากินเลยร้านของยายเนี่ย มากินดูเที่ยวแรกเลย รสชาติได้เลย <laughs> ใช้ได้เลย กินไปกินมาแล้วรสชาติเข้ากัน เพราะว่าแปลกตรงไหน ว่าชิ้นเนื้อหมูเนี่ย ยังไม่เคย เพิ่งจะมาถ่ายทำนี่แหละยาย แปลกที่ว่าตรงไหนท่านผู้ชมครับ เนื้อหมูมานะครับ เป็นแปะๆ นะครับ เป็นชิ้นแปะๆ กลมๆ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ชิ้นใหญ่มาก แต่ว่าดูสะอาดดีนะครับ บางร้านนี้เขาจะทำเป็นชิ้นเนื้อหมูจะเป็นชิ้นเล็กๆ กว่านี้ อันนี้เป็นชิ้นแบบแปะๆ กลมๆ นะครับ
ตอนเช้าก็มากินไข่กระทะขนมปังญวน
เดี๋ยวครับ อ๋อเหรอ
แป
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกได้วันหลังอ่ะ
เปิดตั้งแต่เช้า
ครับผม
6 โมงเช้า